สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะฮะนักข่าวอินดี้วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมลุคและก็เสื้อผ้าของคุณลิซ่าณสนามบินเมืองไทยครับท่านผู้ชมมาดูกันเลยครับ นี่ครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนี่แหละครับอืมเป็นยังไงกันบ้างนะครับเสื้อระเสื้อลายนะครับผมเสื้อลาย รอเรือจะมาอะไรบ่อยขนาดนี้ ถุยทิ้งได้ไหมเนี่ย ขออภัยนะครับอ่ะก็มาดูกันกับ ชิ้นแรกเลยนะครับชิ้นแรกของคุณลิซ่านะครับเป็นเสื้อ เสื้อแขนยาวนะครับผมอ่ะ ก็เสื้อนี้นะครับ ถ้าเราลองดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเราลองดูใกล้ๆเป็นไงฮะจะเหมือนกับมีดอกไม้นะฮะมีดอกไม้อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีตราสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ครับ อ่าแต่ถ้าว่าถ้าลองเลื่อนลงมาข้างล่างครับจะเขียนว่า โซดเอานะครับก็ขายหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นเท่ากับว่าไม่มีขายแล้วนะฮะ ใครที่จะใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้ก็ต้องไปซื้อมือสองเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอืมนะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะลองดู กางเกงกันบ้างนะครับกางเกงของน้องลิซ่านะครับนี่ครับก็เป็นกางเกง Academy Fit นะครับจีนนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าสองร้อยสี่สิบห้าบาทเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันเลยครับอืม สองร้อยสี่สิบห้าคูณกับสามสิบสองเท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ครับท่านผู้ชมกางเกงตัวนี้มาดูกันต่อครับกับที่รองเท้าของเธอรองเท้าของเธอเป็นชีลีนนะครับผมเป็นชีลีน อ่า อ่านว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆเออใครรู้อ่านช่วยอ่านได้หน่อยนะครับผมเอ้ยไม่ค่อยเก่งอ่ะทริ ทิมทิมปรีนะครับทีโอทิมปี้นะครับผมอ่ะไม่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรเนาะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับ sneaker นะฮะใครที่รู้ภาษาอังกฤษเออก็มาอ่านออกเสียงให้ท่านผู้ชมชาวบิงท่านอื่นได้รู้กันด้วยนะอืม ราคารองเท้านะครับของคุณลิซ่าที่ใส่ในสนามบินเมืองไทยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบดอลลาร์ห้าร้อยเก้าสิบดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบดอลลาร์คูณกับสามสิบสอง หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบครับท่านผู้ชมอุ้ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยรองเท้า อะเราลองมาดูเสื้อของคุณลิซ่าชัดๆว่าตรงนี้มันคืออะไรนี่ครับลองดูนะครับอ่านว่าอะไรอะ The อะไรอะ อืม The Thing เหรอ ที่ อ่านอะไรว่าอะไรไม่รู้ใครที่รู้นะใครที่รู้ว่าความหมายคืออะไรช่วยบอกกันหน่อยนะครับเออ นี่ฮะแล้วก็จะมีดอกไม้ตรงนี้เนี่ยสมจริงมากครับตรงนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็มาอัปเดตราคาเสื้อผ้าของคุณลิซ่าที่ใส่ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็ได้ทำอัปเดตไว้ได้หลายไว้หลายลุคหลายชุดเลยนะเพื่อนๆตามไปดูในช่องของนักข่าวอินดี้ได้นะครับอืม โอเคครับวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ก็ต้องขอหมดเวลาลงแล้วถ้ายังไงก็ต้องขอเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ แต่จะเป็นคลิปวิดีโออะไรนะเนี่ย ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆให้กำลังใจนักข่าวอินดี้ด้วยนะครับอ่ะใครที่อยากฝากอะไรก็พูดคุยกันได้นะฮะ แล้วก็ฝากไลฟ์สดด้วยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นไลฟ์สดที่มีชาวบิงนะครับมารวมตัวกันอยู่เยอะเลยนะครับเป็นช่องของนักข่าวอินดี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ